สบายดีจ้า เอฟ ซี คือสิรอข่อยเนาะ อันนี้หน่อไม้ต้มพี่น้องต้มที่อ้นซับไว้แต่มื้อเช้านี่พุ่นละพี่น้องเด้อ สิมาเฮ็ดหมกหน่อไม้เด้อพี่น้องเด้อหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้น มาเบิ่งกันเลย นี่เราก็สามารถเทใส่กันซ้ำเรียบร้อยแล้วอันนี้ต้มจืดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เฮาซับแบบนี้แล้วเอาไปต้มให้มันจืด ก็สิมีข้าวเบื่อนำเนาะ น้ำยานางจ้า อันนี้ผักอีตู่เนาะพี่น้อง ผู้ใดสิใส่ผักขะแยงอ่อนก็ได้เนาะ แต่ว่า หน้านี้บ่มีผักขะแยงอ่อนก็เลยใส่ผักอีตู่เอา นี่หมูเราก็สิมาหั่นน้อยๆน้อยๆน้อยๆเนาะพี่น้องสิสับ หมูสามชั้นใส่ส่ำนี้พอใส่หลายแล้วมันสิ บ่อยากแซ่บเนาะ ก่อนอื่นก็สิมาตำข้าวเบื่อใส่กับพริกเนาะพี่น้อง ตำข้าวเบื่อใส่พริก พริกก็ใส่มากใส่น้อยก็ตามใจคนชอบเด้อ นี่อย่ามากวนแม่ลูก อย่ามากวนอย่าไปลูกอย่าไป มาที่นี้เราก็ เอาหน่อไม้ลงไปตำเลยจ้า ตำลูกตำเออตำตำโอ้ย เอาหน่อไม้ลงไปตำเลย ตำตำให้มันปน กับข้าวเบื่อเด้อพี่น้องเด้อ ตำให้มันเข้ากันกับข้าวเบื่อไปเลย อืมตำจนว่าเข้ากันแนวนี้แล้วก็ พอก่อนเนาะ อืม เราจะมาซอยหมูเด้อพี่น้อง หมูสามชั้น ติดมันแบบนี้แหละแซ่บ บางคนเขาก็สิอันนะ เฮ็ดแบบธรรมชาติเนาะพี่น้องบ่ต้องใส่หมู หมกใส่หน่อไม้ไปเลย มันก็เพิ่มความอร่อยไปติดเนาะ ก็จะเพิ่มความอร่อย ใส่หมูสามชั้น ก็สิมีตะไคร้นำเด้อพี่น้องเด้อ ซอยตะไคร้ใส่นำ แล้วแต่คนชอบนะจ๊ะ แล้วแต่สูตรไผสูตรมันเด้อ เมฆกอดแม่เมฆ พ่อคนน่ะไปผูกแขนงานดองกับเจ้าแต่ แต่เศร้าพุ่นล่ะ ก็ซอยน้อยๆไปเลยพี่น้องเขาคุยกินหัวสีไข่ไปเลยมันแซ่บเนาะ มันจังหอมมันจังหอม นี่เขาสิมาปรุงเด้อ เดี๋ยวจะมาทาให้เบิ่งใกล้ๆ อ่ะมาปรุงเลยเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ใส่ลงไปเลยหมูสามชั้น กับตะไคร้ใส่ลงไปโลด ก็มาใส่แป้งนัวเด้อพี่น้อง ใส่แป้งนัวตามใจชอบ ปลาแดกเด้อพี่น้องฟ้าสีเหลือง ใส่ลงไปช้อนหนึ่ง อีกกับครึ่งหนึ่งเนาะ เดี๋ยวยังอีก ตามด้วยน้ำยานางเด้อพี่น้องเด้อ ตามด้วยน้ำยานาง นี่ ใส่น้ำยานาง ขาดบ่ได้น้ำยานางต้องได้ใส่ เด้อ คลุกเข้าให้เข้ากันเลย ตามด้วยผักนางตู่เด้อพี่น้องเด้อ ผักนางตู่นะ ผักอีตู่บ้านเฮาเอิ้นผักอีตู่ คนให้เข้ากันเลย บัดนี้เฮาก็มาเตรียมห่อเลยจ้า ห่อเด้อพี่น้องเอ้ยใส่ใบตองมาแล้ว ลงไฟก่อน นี่ก็ฮ้อนแล้ว สิได้อยู่ประมาณสี่มกนี่แหละพี่น้องเอ้ย คนเข้ากันไป สี่มก มันได้หน่อไม้หน่อใหญ่มันนี่คนมักจะอยากเห็ดมกเด้อ เห็ดมกตลอด โอ้ยผักอีตูตัวนี้บ่มี สี่มกพอดี อ่านเอายังลงเลยเนาะบาดนี้เนาะ เอายังลงเลยลูกเอ้ย หืม เวลาเฮ็ดยังนะลูกหืม ห่อก็บ่งามดอกพี่น้องมันสุกก็พอเนาะ โอ้ยเอาเครื่องลง มันแซ่บก็พอเนาะ แซ่บก็ได้เรื่องแล้ว โอเคพี่น้องเอ้ย เอาหนึ่งซะก่อนเนาะพี่น้องให้มันสุกซะก่อนคลิปนี้ก็ไปก่อนเด้อจ้าเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อ